ดูข่าวสารฮูเลียนอัลวาเรสกันหน่อยครับ ปูดว่าอัลวาเรสเสียใจครับ เลือกมาที่ตราหมีแอตมาดริดนะ ฮูเลียนอัลวาเรสครับตกเป็นข่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับต้นสังกัดอย่างแอตเลติโกมาดริดนั้นอาจจะมีรอยร้าวเกิดขึ้นครับ ทีมงานใกล้ชิดของอัลวาเรสครับออกมาให้สัมภาษณ์กับเอลชิรุกิโตครับบอกว่าอัลวาเรสเนี่ยไม่พอใจที่ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวหลักแบบห้ามแตะต้องได้ ในสายตาของเดียโก้ซิเมโอเน่จนมีการตั้งคำถามเยอะแยะมากมายว่าการย้ายทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือไม่สำหรับตัวนักเตะ ทีมงานของอัลวาเรสบอกว่า เขาไม่เคยได้รับตำแหน่งที่คิดว่าควรได้ ทั้งที่ฤดูกาลก่อนยิงเกือบ สามสิบ ประตู แต่กลับถูกจับไปยืนริมเส้น ไล่บี้ฟูลแบ็กหรือถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่ครึ่งเวลา คุณจะโทษซิเมโอเน่ไม่ได้หรอก เพราะเขาไม่เคยชินกับการดูแลสตาร์ระดับโลก แบบนี้ถือว่าเป็นความผิดของเราเองที่ตัดสินใจพาเขาไปอยู่ที่นั่น เราพลาดที่เลือกทีมของซิเมโอเน่ คำพูดดังกล่าวทำให้บาร์เซโลนาจับตามองทันทีเลยนะ เพราะพวกเขามองว่าอัลวาเรสคือคนที่เหมาะกับการมารับไม้ต่อจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ โดยมีแผนดึงตัวในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยอาจจะเปิดไฟเขียวให้ขายออกแล้วนะครับ แต่ฝั่งนักข่าวคนดังอย่างรูเบียนอูเรียครับกลับมาหักล้างนะครับ ออกมาหักล้างบอกว่าอัลวาเรสเนี่ยยังมีความสุขดีกับชีวิตที่ตราหมีแอตมาดริดและกำลังเจรจาสัญญาใหม่กับสโมสร แถมยังมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับเดียโก้ซิเมโอเน่กุนซือของทีมอีกด้วย ปัจจุบันอัลวาเรสครับถูกยกให้เป็นหัวใจเกมรุกเบอร์หนึ่งของแอตมาดริดไปแล้วครับ เบียดแย่งอองตวนกรีซมัน ดังนั้นเนี่ยสำหรับสโมสรการรั้งสตาร์วัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เอาไว้อีกนานเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัวเนี่ยยังแฮปปี้ที่อยู่กับทางตราหมีต่อไปแบบยาวๆนะครับ อ่ะนักข่าวก็รายงานไม่ตรงกันนะครับ คนใกล้ชิดของอัลวาเรสบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีความสุขที่ตราหมีแอตมาดริด ส่วนนักข่าวอย่างอูเรียก็บอกว่าอืมอัลวาเรสก็มีความสุขดี ไม่ได้รีบร้อนเรื่องของการที่ย้ายออกไปนะครับ เขาใช้ชีวิตแฮปปี้นะที่ตราหมีแอตมาดริดนะครับ ก็ฟังไว้ก่อนนะ นี่ก็ถือว่าเอามาเล่าให้ฟังนะครับ มีรายงานเปิดเผยว่าบางทีเลือกมาที่แอตมาดริดแล้วเสียใจนะที่เลือกผิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ดูข่าวสารของคอสตาซิมิคาสกันหน่อยนะครับ มักเซเป็นทีมล่าสุดครับที่อยากได้ตัวซิมิคาสอุดแบ็กนะครับไซมอนโจนครับนักข่าวของ Daily Mail ครับรายงานบอกว่าโอลิมปิกมักเซครับกลายเป็นทีมล่าสุดนะที่แสดงความสนใจในตัวคอสตาซิมิคาสแบ็กซ้ายชาวกรีซของลิเวอร์พูลหงแดง ซิมิคาสเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลมาแล้ว ห้า ปีในฐานะตัวสำรองของแอนดรูโรเบร์ตสันแต่อนาคตตอนนี้ดูจะเปลี่ยนไปพอสโมสรเพิ่งคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสจากบอร์นมัธเข้ามาทำให้เจ้าตัวตกเป็นตัวเลือกอันดับสามในตำแหน่งแบ็กซ้ายไปแล้ว ลิเวอร์พูลเองเพิ่งทำการเงินนะครับจากการขายนักเตะได้ถึง สองร้อยสิบเจ็ด ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ยังไม่ชัดว่าหากปล่อยซิมิคาสจะเรียกราคาที่เท่าไหร่โดยนอกจากมาร์เซย์แล้วก็ยังมีฟอเรสต์ที่จับตาดูสถานการณ์อยู่ส่วนลีดส์ยูไนเต็ดที่เคยสนใจตอนนี้ก็ถอยออกไปแล้ว คอตาซิมิคาสครับหลุดจากทีมในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่แพ้คริสตัลพาเลซรวมถึงเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกที่เจอบอร์นมัธอีกด้วยซึ่งก็ยิ่งชัดเจนว่ามีโอกาสสูงที่จะต้องย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆกับทีมอื่น ดาวเตะวัยยี่สิบเก้าปีอย่างซิมิคาสย้ายจากโอลิมปิกอสมาปี สองพันยี่สิบ ค่าตัวตอนนั้น สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์และถูกแฟนๆลิเวอร์พูลตั้งฉายาให้ว่ากริสเกาเซอร์นะครับ ช่วงเวลาที่ถูกจดจำมากที่สุดคงเป็นการยิงจุดโทษตัดสินพาลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ในเกมชิงชนะเลิศกับเชลซีนะครับ อ่ะก็ถือว่ารอติดตามนะฮะ สำหรับจด้านของคอตาซิมิกาสตอนนี้มีข่าวว่ามักเซให้ความสนใจ อยากจะเอาเขาไปอุดแบ็กหน่อยนะครับ <laughs> ปัญหาในทีมมักเซตอนนี้ก็ระหองระแหงกันนะจะปล่อยราบิโอจะปล่อยโจนาธานโรออกอยู่นะครับยิ่งกระทบกระทั่งกันไปในห้องแต่งตัวนะครับ เนี่ยแต่ตอนนี้อย่าได้ซิมิคาสเอาไปเป็นลูกทีมของโรเบโตเดซบี้นะครับ นาโปลีถกเข้มเลยครับฮอยลุนอาจจะยอมย้ายถ้าการันตีอนาคตนะครับ รายงานข่าวจากฟราบิซิโอโรมาโน่ครับอัปเดตดีลราสมุสฮอยลุนนะบอกว่านาโปลีพยายามติดต่อเจรจากับแมนยูอีกครั้งในวันนี้ เช่นเดียวกับทีมงานของฮอยลุนก็กำลังเจรจาเรื่องเงื่อนไขส่วนตัวกับทีมอย่างนาโปลีนะครับ หลังนักเตะแสดงความต้องการอยากย้ายไปร่วมทีมแต่ยังติดตรงที่เขาต้องการการันตีอนาคตในสโมสรไม่ใช่เพียงเพราะสัญญายืมตัวระยะสั้นเท่านั้น โรมาโน่เพิ่มเติมนะครับบอกว่าฮอยลุนเนี่ยต้องการอยู่กับทัพแมนยูต่อไปแหละแต่ก็ชัดเจนว่ากับทุกสโมสรที่ให้ความสนใจถ้าจะต้องตัดใจย้ายขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาต้องได้รับการการันตีมั่นใจว่าการย้ายแบบยืมตัวจะต้องพ่วงออปชั่นซื้อขาดไม่ใช่แค่การยืมตัวเท่านั้น ขณะที่ฟุตบอลอิตาเลียรายงานไปในทิศทางใกล้เคียงกันนะครับบอกว่าฮอยลุนคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของนาโปลีโดยเฉพาะหลังจากที่เอซีมิลานหันไปโฟกัสที่วิกตอร์โบนิเฟสนะครับแทนที่ การค้นหากองหน้าตัวเป้าของนาโปลีเปลี่ยนทิศทางไปทันทีหลังจากมีข่าวว่าลูกากูเนี่ยต้องพักยาว สามถึงสี่ เดือนเพราะอาการบาดเจ็บที่ต้นขา เอ่อนั่นหมายถึงสโมสรจะเป็นต้องลงทุนเพิ่มนะครับและแม้จะมีชื่อผู้เล่นรายอื่นอยู่ในข่ายด้วยเช่นทางด้านของปินามอนติของอาซาซูอาโลแต่ตลอดสองวันที่ผ่านมาสื่อก็ยืนยันมาตลอดว่าฮอยลุนคือเป้าหมายอันดับหนึ่งของนาโปลี การเจรจาระหว่างนาโปลีกับแมนยูรวมถึงตัวแทนนักเตะกำลังเข้มข้นขึ้นนะครับหลังจากมิลานเบนเป้าไปที่กองหน้าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างโบนิเฟสแทน นาโปลีครับพยายามผลักดันให้ดิวย้ายออกเป็นสัญญายืมตัวโดยไม่ผูกพันซื้อขาดแต่กำลังทำงานหาสูตรที่เหมาะสมซึ่งจะทำให้ทุกฝ่ายพอใจ ที่แตกต่างจากมิลานก็คือนาโปลีเสนอฟุตบอล ยู ซี แอล ให้กับฮอยลุนได้เล่นนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดดึงดูดสุดสำคัญเลยสำหรับนักเตะที่จะย้ายจากแมนยูมานะครับ ไปดูข่าวสารของอักเซลดิซาซี่กันหน่อยนะบอลหมัดหวนล่าตัวดิซาซี่เติมแนวรับนะครับ ไซมอนโจนครับรายงานบอกว่าบอลหมัดกลับมาให้ความสนใจอักเซลดิซาซี่กองหลังของเชลซีอีกครั้ง เชลซีกำลังอยู่ในช่วงเคลียร์ทีมครั้งใหญ่เพื่อปรับสมดุลขุมกำลังของมาเรสกานะหลังจากใช้เงินช็อปนักเตะไปเยอะนะครับในตลาดซัมเมอร์ พอมีแข้งใหม่เข้ามาก็ต้องมีแข้งเก่าย้ายออกไปและดิซาซี่อยู่ในข่ายดังกล่าวซึ่งล่าสุดครับบอลหมัดอาจจะดึงนักเตะเชลซีรายนี้ไปร่วมทัพหลังก่อนหน้านี้ไปคว้าตัวโยเยเปโตวิชนะครับ ดิซาซี่เนี่ยเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับบอร์นมัธตั้งแต่ต้นเดือนละแต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นนะและทั้งสองสโมสรก็กำลังหาทางออกร่วมกันอยู่ สำหรับดิซาซี่ครับย้ายจากโมนาโกมาอยู่กับเชลซีเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ลงสนามในพรีเมียร์ลีกไป สามสิบเอ็ด เกมแต่พอลีวายโควิลกับริชเจมฟิตกลับมาเนี่ยทำให้โอกาสของเขาถูกจำกัดต้องไปเล่นในถ้วยยุโรปเล็กเป็นหลักก่อนจะถูกปล่อยไปให้แอสตันวิลล่ายืมตัวนะครับในช่วงครึ่งหลังซีซั่นลงเล่นเพิ่มอีกสิบนัดแต่ก็ไม่เข้าตาอูไนเอเมรี่จนดีลถาวรไม่เกิดขึ้นนะฮะ ไปดูกันต่อนะครับชูเวลเมกานะครับชูเวเมกาของเชลซีนั่นแหละครับมาลายยูเวนตุสครับโดดแจมล่าลายเซ็นของชูเวเมกา ไซมอนโจนครับบอกว่ายูเวนตุสกระโดดร่วมวงล่าตัวของคานี่ชูเวเมกานะครับมิดฟิลด์ของเชลซีหลังจากก่อนหน้านี้มีหลายสโมสรให้ความสนใจอยู่แล้วเชลซีปัดข้อเสนอแบบยืมตัวจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปเรียบร้อยและยืนยันชัดเจนว่าต้องการขายขาดเท่านั้นโดยต้องจ่ายใกล้ๆตัวเลขค่าฉีกสัญญา สี่สิบ ล้านปอนด์ ฝั่งยูเว่เองก็กำลังมองหามิดฟิลด์คนใหม่มาเสริมนะครับเพราะดักลาลุยย้ายไปอยู่กับฟอเรสต์เนาะแบบยืมตัวและตอนนี้ชุกเวเมกาครับก็กลายเป็นเป้าหมายหลักของทีมดอร์ทมุนด์ที่เคยยืมตัวแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ไปใช้ในครึ่งหลังซีซั่นที่แล้วก็อยากได้กลับไปอีกครั้งแต่ติดปัญหาตรงที่เชลซีต้องการขายขาดเท่านั้นไม่อยากปล่อยแบบยืมตัวซะแล้วนะครับ ชูเวเมกาครับย้ายจากวิลล่ามาอยู่กับเชลซีเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่าตัวราวๆ ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ตอนนั้นถูกคาดหวังไว้สูงเพราะทำผลงานกับทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนได้ดีแต่ชีวิตค้าแข่งกับเชลซียังไม่ลงตัวเท่าไหร่ได้ลงเล่นรวมแล้วแค่ สามสิบสอง นัดเนื่องจากเจออาการบาดเจ็บและก็การแข่งขันภายในทีมที่มันดุเดือด แม้ตอนยืมตัวไปอยู่กับดอร์ทมุนด์จะได้ลงเล่น สิบสี่ นัดยิงได้ หนึ่ง ประตูช่วยทีมคว้าตั๋ว ยู ซี แอล แต่ก็ยังไม่สามารถยึดตัวจริงถาวรได้ ฝั่งยูเว่เองนะครับภายใต้การคุมทีมของอีกอร์ ตูดอร์ครับมองว่าชูเวเมกาเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งทั้งกลางรับกลางรุก ทำให้ยังคงสนใจและเตรียมเจรจาต่อในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแต่ถ้าอยากได้จริงก็คงต้องทุ่มใกล้ตัวเลขที่เชลซีตั้งเอาไว้ ขณะเดียวกันเนี่ยยังมีเวสต์แฮมแล้วก็นาโปลีที่จับตามองอยู่ด้วยทำให้การแย่งตัวแข้งรายนี้อาจจะร้อนแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆก่อนตลาดปิดนะครับ